สนับสนุนโดย
เย้ หกตลอดเลยครับ นี่แหละครับก็ เป็นธุรกิจใหม่นะครับที่ทำอยู่กับพี่บ๊วยนะครับก็คือร้านไก่ทอดเดชานะครับเมื่อสักครู่นี้ก็คือชาชักนะครับชาไทยก็เป็นต้นตำรับจากหาดใหญ่นะครับ
น้องไก่ตัวพี่นี่จากหาดใหญ่ไปเซิงรื่นเริงกับใครรู้ไหม
ร้านนี้ก็เปิดได้4 เดือนแล้วครับก็ ถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับก็คนกินเยอะครับลูกค้านี่ก็คือมาช่วงกลางวันก็แบบมาทีแบบ200-300 คนทีเดียวชาชักเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องดื่มชูร้านเลยครับว่าถ้าเกิดว่ากินไก่ทอดเดชาเนี่ยต้องกินคู่กับชาชัก
พี่รักเธอจนหมดใจแต่แล้วไปควงกับใครทอดทิ้งพี่ชายทำให้พี่รอ
คุณครับขอไก่
อะไรครับ
100 ล้านชิ้นครับมีไหมครับได้ข่าวว่าอร่อย
ถ้า100 ล้านชิ้นต้อง
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับผม
คุณเวียสวัสดีครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
นี่คุณเจ้าของร้าน
ครับผม
คุณรู้หนุ่มคนนี้ด้วย
ครับผม
คุณเจ้าเอ๋
ครับผม
สวยขึ้นเยอะนะครับ
ครับผมสวยขึ้นเยอะ <laughs> ครับนี่ก็ หุ้นส่วนครับ หุ้นส่วนชีวิตครับแต่เป็นเมียอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับ
หุ้นส่วนชีวิตครับผมก็
อยากจะเลียหูเวียด้วยแต่ว่าเกรงใจ
ครับผม ส่วนจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของร้านไก่ทอดเดชาก็มีไอเดียมาจากพี่บ๊วยนะครับพี่บ๊วยก็มาคุยกับเวียว่าอยากเปิดร้านไก่ทอดสักร้านหนึ่ง แต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจะเปิดร้านไก่แล้วก็ต้องไปคุยกับเจ้าของสูตรเพราะว่าไก่ทอดเดชาหาดใหญ่เนี่ย เป็นไก่ทอดที่ไม่เคยมีมาก่อนที่กรุงเทพ ก็ไปตะล่อมตะล่อมคุยครับไปบอก ไอเดียว่าอยากจะเปิดร้านไก่ทอดเดชาที่กรุงเทพแบบนู้นแบบนี้จนสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จครับเขาก็มาเปิดกับเราโดยมีพี่จ๊ะเอ๋เนี่ยเป็นหุ้นส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกของเจ้าของสูตรไก่ทอดเดชา ก็เลยมีร้านไก่ทอดเดชาเกิดขึ้นที่กรุงเทพเป็นไก่ทอดเดชาแห่งแรกในกรุงเทพนะครับตอนนี้ก็เป็นต้นตำรับที่ทุกคนสามารถมาอุดหนุนได้ครับ
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ของเรานะครับ จะอร่อยกว่าปกติเพราะอะไรครับ
เพราะว่าที่สำคัญเลยนะคะ ส่วนประกอบคือตัวพริกไทยอะค่ะ
ตัวพริกไทย
พริกไทยนี้จะเป็นส่วนผสมที่ว่าคุณพ่อพี่ทำเอง
ทำเองเป็นสูตรทำเอง
โดยเฉพาะ
ไม่มีใครรู้
ใช่ถามว่าทำไมถึง ไม่มีที่กรุงเทพพริกไทย เพราะเนื่องมาจากว่า ส่วนผสมที่พ่อพี่ผสมอะค่ะ
ครับ
มันจะมีความหอม
ครับ
แล้วก็มันจะมีเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้อย่างนู้นเยอะเกินไปนี่เยอะเกินไปจะทำให้ไก่ดำ
ใช่ใช่เคยเห็นเหมือนกันเวลา
นี่คือเคล็ดแล้วก็ที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือน้ำปลานะคะ
น้ำปลา
น้ำปลาก็ import มาจากหาดใหญ่เหมือนกัน
ทุกอย่างคือเรา import หมดนะครับ
import มาจากหาดใหญ่
ขึ้นเครื่องบินมานะครับไม่ได้แบบ
ใช่
กระเลวกันล่านะครับคือเราแบบเป็นต้นตำรับจริงๆจากหาดใหญ่
ใช่ หอมเจียวเอ่ยน้ำจิ้มเอ่ย
ครับเรา
เนาะ
import หมดเลย
import หมดเลย
ดูดีมากครับ
ค่ะ
ร้านเรา import ครับผมโอ้
คือเราเน้นคุณภาพแล้วก็หลักการในทอดไก่เราจะทอดประมาณ10
ครับ
นาที และที่สำคัญเลยที่ทำให้ไก่อร่อยได้แล้วมีชื่อทุกวันนี้
ครับ
ก็คือพี่ต้องใส่ใจลงไปด้วยอะ
นี่ใส่ใจของพี่เจ้าเอ๋คนสวยลงไปด้วย
ค่ะ ไอ้จ้ะ
เหนื่อยใจเหนื่อยใจ
น้องเวียจะลองทอดดูไหมคะ
เบียร์เคยทอดแล้วครับ
ลอง อีกสักนิดไหม
พอเบียร์ทอดทีไรมันอร่อยกว่าปกติทุกทีเลยเพราะว่าผมใส่ยิ่งกว่าใจครับ
ใส่อะไรคะ
ใส่ความโสดลงไปด้วยครับ
ไอ้ยา
เสร็จแล้วครับ หน้าตาไก่ทอดเดชาฝีมือเวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับก็ น่ากินมากครับแต่ถ้าจะอร่อยกว่านี้นะครับไก่ทอดเดชาต้องกินคู่กับ
หอมเจียว
หอมเจียวข้าวเหนียวจ้ำนะครับจ้ำแปลว่าการเอาข้าวเหนียว จิ้มลงไปนะฮะจ้ำนะครับเป็นภาษาอีสานนะครับบ้านผม และที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือชาชัก
ชีวิต is going on จะดำกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสมัยยิ้มบ่อยนี้ได้
แฟนคลับเวียจากประเทศอะไรครับ ออสเตรเลียว่ะโอ้ ไม่เสียแล้วที่เป็นหุ้นส่วนจริงๆ แล้วสุขภาพ เวียดีใจมากที่ขอบคุณบ๊วยมากที่ทำ ธุรกิจกับเวีย
ครับขอบคุณครับ
มีความสุขครับ
เบียร์นี่ฮะ
นี่ถ่ายรูปก่อนชี้ก่อน
ครับสวัสดีครับ
พี่จะมากิน
มาจากออสเตรเลียครับ
โอ้ที่ตัวไปกลับเลยอ่ะมา
มาไกลมาก
ผมถ่ายรูปให้ครับพี่มาเข้ามาเลย
น้อยน้อยนะลาลาลากันดูหน่อยไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มีแฟนคลับเวียที่ตีตั๋วมาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อมากินครับตอนนี้
ขอบคุณมากที่อุดหนุนครับ
น้องคนนี้เป็นแฟนคลับเวียคนนี้แต่ว่าเก็บอาการสุดเลยคนนี้
คนไหนครับ
ได้รับสิทธินั่งกินข้าวกับเวียไปนั่งก่อนเลยลูก หมดเวลานะหมดแล้วหมดเลยนะ เอาลูกเร็วๆไปไปอย่าแอป หมดแล้วหมดเลยลูกไป ถ้าเกิดเจอพี่เวียอยู่ตรงหน้าจะบอกอะไรพี่เวียครับ
แต่งงานกัน
ขอสามคำขอสามคำ
แต่งงานกัน
เย้
พี่หล่อมากโอเคสามคำ
มาถ่ายรูปเลย
ขอเพียงสบายไว้ก่อนชีวิต is going on จะดังกันก่อนดีไหม จะดีจะร้ายขอเพียงสบายยิ้มบ่อยหน่อยได้ไหม ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ ลีลา มันพาเรา
นอกจากไก่ทอดนะครับ ก็จะมีอาหารเมนูอีกหลายอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นนี่เป็นแกงใต้ครับ เป็นแกงส้มครับผม แกงส้มแกงเหลืองนะครับ แกงเหลืองปลาแล้วก็มีส้มตำปูม้านะครับ อันนี้เป็นเมนูใหม่ล่าสุดครับ เป็นไก่ทอดแต่เป็นไก่ทอดน้ำตกนะครับ แล้วก็มีส้มตำผลไม้แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ครับ หอมเจียวครับ หอมเจียวเดชานี่สำคัญสุดครับ ถ้ากินไก่ทอดต้องกินคู่กับหอมเจียว และ นี่ครับติดคอต้องมีชาชักครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอยากจะมากินไก่ทอดนะครับ ที่เป็นต้นตำรับจริงๆนะครับ ก็ต้องมาที่ร้านไก่ทอดเดชานะครับ แห่งแรกในกรุงเทพนะครับ ก็สามารถมาได้ครับเวียอยู่ทุกวันครับ
ก็เห็นแล้วมันชื่นใจก็ตั้งเยอะ
นั่นก็เป็นธุรกิจใหม่ของคุณเวีย
ใช่
ไก่ทอดเดชาใช่ไหม
ครับผม
ครับ
นี่เห็นว่ากระแสตอบรับดีเกินคาด
ดีมากจนตอนแรกผมก็คือผมไม่เคยเปิดร้านอาหารที่เป็นอาหารแบบ อาหารจริงๆอ่ะ
จริงจังอะนะ
อาหารจริงจังไก่ทอดเดชาเนาะ
จริงจังแล้ว เราก็เหมือนกับว่าเราก็ไม่เคยลองแต่ว่าเรารู้ว่าของเขาอ่ะดีจริง
ค่ะ
ก็ลองดูแล้วคิดว่ามันน่าจะ work แล้วที่เราหาเนี่ยเป็นที่ที่แบบคิดว่าคนอยู่เยอะตรง
คนเยอะ
เกษตรนวมินทร์
แล้วตอนนี้มีสาขาเดียวป่ะ
ครับ
ตอนนี้มีสาขาเดียวใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าก็คุยแล้วว่าเดี๋ยวเราสักพักนึงเนี่ยพอให้สาขาแรกเนี่ยที่อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์เนี่ย
ค่ะ
พอมันเลี้ยงตัวเองได้แบบแล้วสบายแล้วเนี่ยฮะเราก็อาจจะแบบมีการเพิ่มสาขาซึ่งตอนนี้พี่ซีก็อย่างสักครู่นี้
โอ้
กำลังเลียขอด้วย
นี่คุณแต่ว่าคุณไม่ได้ทำไก่ทอดเดชาอย่างเดียวนี่ทำธุรกิจอย่างอื่นๆ
ขอเปิดแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ครับ
หลายอย่างใช่ไหมทำอะไรบ้างฮะ
ก็อันแรกก็คือร้านอาหารคูลเฮาส์ซึ่งอยู่ตรง ไม่ห่างกันมากตรงข้ามคอนโดผมเองแล้วก็มีร้านไก่ทอดเดชา
ค่ะ
ไก่ทอดเดชา
ที่ทำ แล้วก็มีกับพี่ซีด้วยครับร้าน Y Society
อันนั้นอะไรคะ
Wine Society
อันนี้เขาเห็นเขา
อยู่ที่อุดรครับ
ดังมากเลยนะคะ
ฮะ อยู่อุดรเลยเหรอ
อุดรธานี
เขาเปิด
อยู่อุดรครับอยู่
ใช่ครับ
ร้าน
อุดรครับยอด
แล้วเป็นไงคะกิจการ
ดีมากครับ
ร้าน
ดีดี
ณตอนนี้คือยอดทะลุเป้าตามที่ทุกคน happy หมดครับ
แล้วที่อุดรนอกจากทำไวน์มีอย่างอื่นอีกไหม
มีร้านตัดผมครับเดี๋ยวจะทำร้านตัดผมอีก
เฮ้ย
จะเปิดเดือนกันยาเนี่ยครับ
แล้วตัดผมเหรอ
ร้านตัดผมครับ
นี่เขาเป็นเรื่องเป็นราวเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนทำไมอะไรเป็นแรงจูงใจจ๊ะเพราะคุณ
คือผมมองว่าไหนๆขึ้นไปดูร้านไวน์แล้วอะไรเงี้ยครับก็ทำธุรกิจอีกอันหนึ่ง
ฮะ ไหนๆขึ้นไปดูร้านไวน์แล้ว
เลยอยากทำให้เป็นแบบอยากให้มันมี Exclusive Hair Salon โดยที่มีช่างจากวงการบันเทิงของเราเนี่ยครับแล้วก็รวมทั้งนักแสดงที่จะไปโชว์ตัวที่นั่นเนี่ยก็สามารถมาทำผมมาทำอะไรแล้วก็เอา product ที่ไม่มีในประเทศไทยนะนำเข้ามาอะไร
ซึ่งแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าหลายๆคนก็ เดี๋ยวนี้เริ่มขยายธุรกิจออกไปตาม
ค่ะ
ครับ
หัวเมืองเลยนะ
ครับ
คืออย่างอุดรนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่
หัวเมืองเหมือน
ครับ
ของทางแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะเ
กันทางอีสานตะวัน
ครับ
ค่ะ
หมือนเชียงใหม่กับคนก็ไปเปิดกิจการหลายคนนะ
ครับ
ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เห็นบอกมีสวนปาล์มอีก
สวนปาล์มที่ไหน
นี่ครับ
สวนปาล์มด้วย
ที่เลยครับ
ที่จังหวัดเลย
ที่เลย
เข้าไปซื้อที่ทีเดียวแป๊บเดียวที่ขึ้นเพียบเลย
ครับ
ราคาขึ้นเต็มเลย
คนคิดว่ามา
เพราะเขาบอกว่านี่ไงที่เวียที่เวียที่เวีย
ใช่ใช่
อ๋อ
ผมก็จะรู้
แล้วก็
เออเออ
แล้ว พอที่ราคาขึ้นเราก็รีบไปซื้อก่อนจะขึ้นเยอะพอเราซื้อเสร็จปั๊บพอคนมาถามขายแล้วก็ ถ้ามันขึ้นเยอะมากแล้วก็ขายเหมือนทำอสังหาไป
ไปในตัวด้วยนะ
ด้วยครับใช่ครับ
เออเออเออดีนะ
ในตัวด้วยนะโอเคก็เป็นเรื่องทำธุรกิจก็ดีนะ
ครับ
คุณป้องคิดจะทำธุรกิจไหมครับ
ครับ จริงๆก็มีทำกับฮันนีมูนทราเวล หนังสือฮันนีมูนทราเวลจริงๆคือพี่อุ้มเวลาไปเมืองนอกหรือไปในประเทศเนี่ยเขาชอบได้
อ๋อพี่อุ้มพี่อุ้ม
barter ได้อะไรที่แบบ
ค่ะ
ฟรีเยอะ ผมว่าไหนๆก็เดินทางกันไปอยู่แล้วทำไมเราไม่
ค่ะ
เขาถ่ายภาพนิ่งถ่ายแฟชั่นใช่ไหมฮะทำไมเราไม่ไปถ่ายรายการกัน
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็จะเริ่มเกี่ยวกับเรื่องทริปแรกก็เกี่ยวกับดำน้
อ๋อเป็นทริปดำน้ำอะไร
ก็จะทำรายการอัน
ำครับ
อย่างเงี้ยนะ
นี้เป็นทริปดำน้ำ
สามคนนี้วางแผนชี้วิตไว้ยังไงบ้าง
โอ อืม
ถ้าเป็นเรื่องในวงการบันเทิงก็คงจะเล่นละครไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็ยังแน่นอนครับ ตัวผมเองผมรักในการแสดงมากที่สุด
อืม
และถ้าวันหนึ่งถ้าคิดว่าเราแข็งแรงพอหรือว่าอยากจะเปลี่ยน
ฮะ
ความรู้สึกของตัวเองไปอยู่เบื้องหลังบ้างก็อยากจะทำครับ
เออ
ส่วนเรื่องธุรกิจเนี่ยตั้งใจว่าจะทำอยู่แล้วครับหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆครับค่อยๆก้าวแบบใช่ครับค่อยๆก้าวค่อยๆ
ศึกษาไป ค่อยๆศึกษาไป
ค่อยศึกษา
ก้าวไปทีละนิด
คุณเวียครับ
คุณเรีย
ครับ
วางแผน ชีวิตตัวเองไว้ยังไงครับอนาคตข้างหน้า
คงจะเล่นละครต่อไปจนเต็มที่ที่คิดว่าพอก็น่าจะอีกสัก10 ปีหรืออาจจะอีกสักหน่อยสักคงไม่เกิน40ผมก็ต้องผันตัวแล้วแล้วก็ตอนนี้ผมก็เริ่มมีธุรกิจแล้วก็ผมก็จะเรียนรู้เรื่องธุรกิจควบคู่ไปด้วย
อ่า อืม อืม เออเออ อืมอืม
นะครับแล้วก็ คงอาจจะมีโอกาสผันไปเป็นเบื้องหลังเหมือนกันแต่ถ้าให้ทำจริงๆนะถ้าจะเป็นผู้กำกับจริงหรือเป็นผู้จัดจริงอาจจะต้องมีเรียนเพิ่มบ้างถ้าเกิดจะ
อืม
ผันไปเป็นผู้กำกับหรือเป็นผู้จัดจริงๆครับ
จะต้องทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
อืม
ครับ
โอเคอันนี้ก็เป็นของคุณเวีย
ครับ
คุณป้องล่ะ
ครับผมก็ในเรื่องการแสดงงานบันเทิงใช่ไหมฮะอย่างผมได้ไปที่เมืองจีนบ่อย
ครับ
มันก็มีช่องทางที่จะก้าวไปเหมือนกันในว่าอย่างมีละครมีหนังที่ต่อมามีพรีเซนเตอร์ที่ต่อมาที่เมืองจีนเนี่ยแล้วตลาดเขากว้างมากแล้วก็น่าสนใจผมว่าถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ย ก็น่าไปลุยดูสักตั้งหนึ่งว่าเป็นยังไง
อืม
อันนี้เขาก็จะ go inter ว่าอย่างนั้นเถอะ
อืมอืม
ว่าจะไปปีหน้าอาจจะมีไปทำงานที่นู่นนะฮะ
อ๋อโอเค
ก็จะ go inter กันไปเอาเป็นว่าเราได้เคล็ดลับดีๆจากทั้ง3หนุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับการ fit and firm หุ่นหรือว่าเคล็ดลับการทำธุรกิจดีๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทั้ง3ท่านที่มาร่วมกันย้อนวันวานขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับครับ
ป๋าคะได้รู้เคล็ดลับ
ครับ
fit and firm ของทั้ง3หนุ่มไปแล้ว
ครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวให้สาวสวยคนหนึ่งดีกว่า
หืม
สาวสวยหมวยด้วยอึมด้วย
เออหมวยด้วย ต้องบอกว่าเคยอึมเดี๋ยวนี้ผอมลงเยอะแล้วผอมลงเยอะแล้ว
แต่เขาอึมนะ
เหรอ
ผอมแต่อึมนะเซ็กซี่ด้วยเดี๋ยวนี้
อึมนี่เอาวัดตรงส่วนไหนของร่างกายล่ะ
เขาอึมแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวไปดูเขาจะพาเราไป
โอเค
fit and firm นะคะช่วงหน้าค่ะ
เจอกันดูสักที ก้าวมาเข้ามาไม่ต้องหยุด ให้สุดเรี่ยวแรงที่มี